สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับ วันนี้นะครับเรา อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Among Us นะครับทุกผู้ชมนะ ซึ่ง จริงๆแล้วไอ้เกมนี้เนี่ย เล่นกับเพื่อนจะสนุกกว่านะครับนะ แต่เกมนี้เนี่ยผมก็อยากจะลองเข้ามาเล่นนะครับนะคือจริงๆผมก็เล่นมาหลายรอบแล้วแหละนะครับอย่าเรียกว่าลองเล่นเลย เล่นมาหลายรอบแล้วด้วยนะครับนะ สำหรับเกมนี้ นะ แต่ผมจะลองมาเล่นคนเดียวดู อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับนะเพราะว่า ผมก็เล่นกับน้องแหละปกตินะครับนะถ้าผมไม่ได้อัด คลิปหรืออะไรเนี่ย ผมก็จะเล่นกับน้องปกติเลยนะครับนะ โอเคเรามีเซิร์ฟให้เราเลือกด้วยนะครับ ก็เซิร์ฟที่มันเลือกมาให้เราก็จะเป็นNorth America เลยนะครับนะ โอเคก็เอาตามที่มันเลือกให้แล้วกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะว่ามีห้องอะไรบ้าง มีห้องอะไรบ้างอะ อ๋อนี่คือเซิร์ฟใช่ไหม ข้างบนนี่ก็น่าจะเป็น Imposter เนาะ ที่เราสามารถเลือกได้นะครับนะเป็น ยังไงอะเราสามารถเลือกได้ว่า Imposter จะให้มี กี่ตัวนะครับนะ3ก็ได้2ก็ได้นะครับแต่ผมว่าเอา2ดีกว่านะเกมมันจะได้เล่นนานๆหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเซิร์ฟก่อนละกันนะครับนะ โอเคเจอเซิร์ฟแล้ว เจอเซิร์ฟแล้วท่านผู้ชม แป๊บนึงนะขอแต่งตัวก่อน สีอะไรดี เอาสีส้มแล้วกันครับ เฮ้ยสีเขียว อ๋อเลือกไม่ทัน เอาเลือกเกมเริ่มแล้ว อ้าวผมไม่ได้เป็นครับผมไม่ได้เป็น ใครเป็น imposter อะ ผมไม่ได้เป็น imposter นะ สีชมพูนี่หรือเปล่าฮะ โอเคอันนี้ผมเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟ ของคนที่ชื่อว่า Security นะครับนะคนนี้เป็นคนสร้างเนี่ย เฮ้ยดิ เอาเขาหายตัวไปไหนอะ เดี๋ยวนะเขาหายตัวไปไหนอะ เขาหายไปไหนโอ้ my god โอเคเราต้องไปซ่อมห้องไหนเนี่ยเฮ้ย เพื่อนทำไมเพื่อนกด report ทำไม เจออะไรเหรอ โอ้ อะไรอะ making me lose อะไรอะ สีขาวครับมีคนบอกว่าสีขาวนะครับ ผมว่าผมไม่พิมพ์เดี๋ยวเอา ทำไมกดซ้ำได้อะ โดนแฮ็กแน่ๆเลยครับเพราะว่าผมว่าแฮ็กเข้านะเนี่ย แต่งตัวเป็นอะไรเดีย เอาตัวเดิมนี่แหละนะผมไม่รู้จะแต่งอะไรละ เอามีคนออกจากเกมอีก อ่ะกลับมาแล้ว ไม่ใช่กลับมาแล้วหรอกมีคนเข้ามานะครับ มาดูสิหวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่โดนแฮ็กนะ ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่มี hack เข้ามาก็ดีนะครับ ตรงนี้มี task อะไรให้ซ่อมเนี่ย เติมน้ำมันนะครับ กดค้างไว้ เรียบร้อย ซ่อม task เสร็จแล้ว task ที่เราต้องซ่อมนะครับก็จะมีอะไรเนี่ย short simplest อันนี้อะไรเนี่ย divert power greenhouse อ๋อ เป็นแบบพลังงานใช่ไหมเอ้ย อะไร not sus not sus ไม่ใช่เหรอ โอเคเขาต้องไปตรงไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปห้องแอดมินก่อนละกันนะครับนะ เดี๋ยวนะ สีดำนี่มันน่าสงสัยจังเลย เขายืนทำอะไรอะ ไปแล้วผม เฮ้ย เดี๋ยวแต่ตรงนี้เราต้องซ่อมนะ อย่าบอกนะว่าสีดำเป็นน่ะ สีดำเป็นคนทำหรือเปล่า เฮ้ย ไม่อะผมว่าผมไปห้องแอดมินก่อนดีกว่าไอ้สีดำมันทำตัวแปลกๆนะครับ ไม่กล้าทำอะไรกับมันเลย <laughs> ผมหมายถึงผมไม่กล้าซ่อม task นะ โอเคในห้องแอดมินมีอะไร สีขาวกำลังทำอะไรอยู่กับสีม่วงนะครับ แล้วก็มีสีส้ม อ๋อ นี่เป็นรหัสใช่ไหม ต้องใส่รหัส โอเค อยู่รวมกันไว้น่าจะดีนะ ตอนนี้ผมสงสัยสีดำมากเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีดำชัวร์ครับ สีดำแน่นอน และนี่ลูกอะไรอ่ะ โอเค เฮ้ย สีแดง สีแดงมาอยู่ตรงนี้คนเดียว ทำไมสีแดงมาอยู่คนเดียวอ่ะ เน่เน่สีดำ ตอนนี้ผมสงสัยสีดำคนเดียวนะครับนะ สงสัยแค่สีดำอะตอนนี้ ไหนเราห้องออกซิเจนน่ะ เราต้องไปซ่อมที่ห้องออกซิเจน เอา เจอศพเฉย เจอศพสีชมพูครับ ศพสีชมพูตายนะครับ ใครเป็นคนเจอล่ะ ไหนพิมพ์กันมาหน่อยสิ ที่ไหน ที่ไหน <laughs> เนี่ยมีคนถามตลอดนะ ที่ไหน แล้วใครเป็นคนเจออะ In reactor เจอในห้อง reactor เหรอ เฮ้ย ผมสงสัยไอ้สีไอ้นั่นมากเลยอะสีอะไรนะ สีแดงไม่ใช่สีแดงสีดำ สีดำ สีดำแน่นอน เฮ้ยแต่สีดำเป็นคนเจอศพนะ สีดำจะเป็นได้ยังไงอะ สีแดงหรือเปล่า มีคนบอกให้โหวต yellow นะครับ มาโหวตผมเนี่ยนะ ผมไม่ได้เป็น <laughs> แต่คนก็จะไม่ได้เชื่อนะเขาคงไม่เชื่อหรอก โอ้โห <laughs> เรียบร้อย เอาคนที่ไม่ใช่ imposter ออกไป ตายแล้ว แล้วผมก็กลายเป็นผีไปเลยครับท่านผู้ชม กลายเป็นผีแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย เป็นผีก็น่าจะทำอะไรได้อยู่นะ ผมว่านะ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คที่ laboratory ตรงนี้ อ้าว อันนี้คือแยกเหรออ๋อน่าจะต้องแยก เอ้ยเฮ้ยผิด ตรงนี้ โอเค แล้วก็นี่ก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นหินนี่ ไม่ใช่ เราเป็นผีนะครับ เราไม่ต้องกลัว เราเป็นผี เราไม่ต้องกลัว นี่ไง ทักทำสำเร็จแล้ว เฮ้ย เคนนี่เป็นหรือเปล่า โอเค นี่มีผีมาแอบซ่อม task นะครับนะ ผีแอบซ่อม task <laughs> เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอดูไอ้เจ้าสีม่วงนี่ก่อน เจ้าสีม่วงนี้น่าสงสัยมากเลย เฮ้ยแต่สีแดงมันยื้อให้เลือกผมนะ เพราะว่าสีแดงเป็นอ่ะทุกคน เพราะว่าใช่อ่ะ สีแดงแน่นอน สีแดงแน่นอน เดี๋ยวผมขอไปตามเจ้าสีแดงก่อน มันอยู่ที่ไหนอ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็ซ่อมได้ โอเค อย่างงี้ใช่ไหมโอเค เอาสีแดงหายไปไหนอ่ะ ไม่เห็นสีแดงแล้วท่านผู้ชม สีแดงหายไปไหนอ่ะ สีแดงเป็นแน่ๆเลย ผมว่าสีแดงน่าจะเป็นนะเนี่ย โอ้ <laughs> อ่ะ ผมพิมพ์ไปว่าเรด เอ้า ผมพิมพ์ไม่ได้นี่ ผมลืมไป ผมเป็นผี จะพิมพ์ทำไมล่ะเนี่ย เรียบร้อย ทุกคน เราเป็นผี นั่นไง โทษสีน้ำเงินอีกแล้ว สีแดงเพื่อน เชื่อเรา เขาจะเชื่อเราได้ไง เราเป็นผีเนี่ย เราเป็นผี เขาเชื่อเราไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่เห็นแชทของเรา โหวตสีขาวออกไปนะครับ เรียบร้อย เอาสีน้ำเงินกับสีเขียวอมฟ้าครับ หรือเปล่าใช่ไหมใช่เขียวอมฟ้าไหม เออ โอ้ my god GG Hi Dude Dude what the โอ้ฮะเอ๊ะผมได้เป็น imposter ผมสามารถลงท่อได้ เฮ้ย เอาไอ้หัวเชอรี่นี่ก่อนไหม หัวเชอรี่นี่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราค่อยๆครับ ค่อยๆ เฮ้ย ได้เป็น imposter เฉยเลย สุดยอด imposter สามารถ อันนี้ได้ เปิดแผนที่ก่อน อ๋อเราทำอะไรได้อะ imposter เนี่ยเราสามารถฆ่าได้นะครับ อันนี้อะไร security นี่สามารถนี่มีเพื่อนเราอยู่นะครับเพื่อนเราเป็นสีดำนะครับ สีดำคือเพื่อนเรานะครับที่เป็น imposter ด้วยกันกับเรา เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมาตรงนี้ เฮ้ยแต่มีสีม่วงอยู่แต่มีสีม่วงอยู่อย่าเพิ่งคิวอย่าเพิ่งคิว ใจเย็นก่อน เอ้าเจอศพครับ <laughs> เพื่อนเราเป็นคนฆ่าแน่ๆครับท่านผู้ชมเพื่อนเราเป็นคนฆ่า <laughs> ที่ไหนอ้าว สีดำเนียนมาก สีดำเนียนไปกับเขามาก <laughs> สีดำทำเนียนนะเนี่ยสีดำเนี่ย <laughs> อันนี้ดิผม ว่าคนอื่นนะเอาสีแดงแล้วกันนะ โอ้สีแดงเพื่อนโอ้สีแดง สีแดงแน่นอน นี่โอ้สีแดงไปเลยเนี่ย นี่ไง <laughs> เห็นไหมสีขาวสีขาวคิดเหมือนผมเลยเห็นไหมเขาบอกสีแดงเห็นไหมดี อ้าว <laughs> สีขาวโดนสีขาวออกไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็น imposter แม่ผมยังไม่ได้ kill ใครเลยอะ แต่เพื่อน kill เราแล้วอ้าว เพื่อนตัดออกซิเจนครับเพื่อนอันนี้ออกซิเจน โอเคเดี๋ยวต้องเนียนๆหน่อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีใครอยู่ไหม อุ้ยมีสีเขียวตรงนี้ เฮ้ยลงท่อก่อนลงท่อก่อนลงท่อก่อน มีใครมาไหม ไม่มีใครมาครับขึ้นได้ สุดยอดเฮ้ยสีเหลืองสีอ๋อเพื่อนเรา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  <laughs> ชนะอีกแล้ว ไม่ใช่ชนะสิ ก็ชนะสิเราชนะ เราชนะหรือเปล่าเมื่อกี้ victory เนาะเมื่อกี้โอ้สุดยอดบรู GG อ่ะพิมพ์ไปกับเขาได้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเอาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันมาเล่นอีกรอบหนึ่ง อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง มาดูว่ารอบนี้เราจะได้เป็น imposter อีกหรือเปล่า อ้าวรอบนี้ไม่ได้เป็น imposter ครับ งั้นแสดงว่าในคลิปนี้ผมได้เป็น imposter รอบหนึ่งครับท่านผู้ชม ได้เป็นรอบเดียว โอเคไม่เป็นไร ซ่อมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะไม่มีใครมาใช่ไหม เอา ต้องไปห้องออกซิเจน ออกซิเจนออกซิเจนเอา เจอศพอีกแล้ว มา อย่านะอย่าเอาผมออกไปอีกนะ แต่ละครั้งที่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยคือ คำเริ่มต้นที่คนจะพิมพ์มาในแชทนี่ก็คือ where หรือที่ไหนนั่นเองนะครับนะ ฮึ สีม่วงบอกว่าฮึ ฉันกำลังสแกนอยู่ สีฟ้าบอกว่าสแกนอยู่นะครับ สีเขียวสิใช่ไหมเขียวอ่อนเขียวไม่ใช่เขียวอ่อนสิ เขียวอมฟ้านะครับเออ บอกว่าสแกนอยู่นะครับ สีเขียวบอกว่าไม่ โอเคสีม่วง skip นะครับ สีม่วง skip ผมก็ขอ skip ด้วยแล้วกัน โอ้โหคน skip เยอะมาก โอ้โหมีแต่คนเลือก skip ครับท่านผู้ชม โอเค ไม่มีใครนะครับ ที่ตกจากยาน ก็ถือว่าดีนะครับนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ แต่ Imposter คือใครนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับ ยิงไปเอ้ยเฮ้ยยิงมันโดนดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ทำ task ให้ผ่าน โอเค ผ่านแล้วจ้า ยังไม่ผ่านหรอกแต่ task เราทำผ่านนะครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ ห้องนี้ด้วย เรียบร้อย ไปห้องไหนต่อดีไปดูห้องแอดมินไหมเราไปดูห้องแอดมินกันดีกว่า เฮ้ยนี่ อ๋อ กำลังจะไปห้องแอดมินอยู่เลย ที่ไหนอีกล่ะ <laughs> ไม่รู้เนี่ย report กันบ่อยซะเหลือเกินเนี่ย report อะไรบ่อยจัง อย่าบอกนะว่าจะเอา yellow อีกอะ ผมว่านะน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะ ไม่ก็ดำ ผมโหวตดำแล้วนะ ดีไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบโหวตอย่าเพิ่งรีบโหวตเราฟังเพื่อนก่อน อะไรเนี่ย I'm in the cafe now brown นั่นไงสีแดงคิดว่าเป็น brown นะครับนะคิดว่าเป็นสี น้ำตาล โอเค เฮ้ยแล้วก็ว่านะสีน้ำตาลนะมันทำตัวแปลกๆกันเนี่ย เฮ้ยแต่ผมยังไม่เจอสีน้ำตาลเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมบวชสีน้ำตาลก่อนแล้วกันนะ ยังไม่เห็นสีน้ำตาลเลย แบบว่าผมไม่เห็นสีน้ำตาลมาซ่อมทาสเลยนะ ยังไม่เห็นนะคือหมายถึงผมนะที่ยังไม่เจอ ว่าแล้วมันต้องเป็น เหลือคนหนึ่งครับ คนสุดท้าย คนสุดท้าย อ๋อ นี่ไงที่สแกน อันนี้คือที่สแกนนะครับท่านผู้ชมนี่ สแกนให้รู้นะครับว่าเขาเป็น imposter หรือไม่ อะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ปะน่าจะใช่นะครับ โอเค lower energy ครับ มาห้องนี้ โอเค อ๋อ เป็นไอ้เมาส์แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ใช้เมาส์ในการซ่อม ห้องนี้มีอะไร ไม่มีอะไรให้เราทำนะห้องนี้ โอเค เดี๋ยวเรา อุ้ยโอเค เมื่อกี้นี้คือสีน้ำตาลเป็น imposter ใช่ไหม โอเค แล้วก็โดนโหวตเตะออกไปแล้วเรียบร้อย เอาสีแดงกดครับท่านผู้ชม มีอะไรเหรอสีแดง เฮ้ย ตอนนี้เหลือกันอยู่4คนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ มีสีดำแล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีเหลือง สีแดงนะ สีเหลืองก็คือเรานั่นเอง อย่าบอกนะว่าจะเลือกผมอะเฮ้ย เลือกไม่ถูกอะผมจะโหวตสีไหนดีอะผมสงสัยอยู่นะเนี่ย ผมจะเอาใครดี สีแดง สีแดงผมก็ไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นสีดำใช่ไหม อาจจะเป็นสีดำก็ได้มั้ง เลือกสีดำแล้วกัน อ้าว คะแนนโหวตเท่ากันครับ คะแนนโหวตเท่ากัน ไม่มีใครโดนเตะออกจากยานนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี <laughs> ผมว่าหนึ่งในนี้นี่ต้องมีสักคนแล้วนะที่เป็น imposter เนี่ย สีดำหรือเปล่า สีดำอ่ะเปล่า ซ่อมตรงนี้ก่อน เชือบเฮ้ย อะไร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 วิ่งมาวิ่งอะไรกันเมื่อกี้เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดปุ่ม report แล้ว เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ เฮ้ย มันล็อกประตู มันล็อกประตู เฮ้ย มันไล่ผม มันไล่ผม ตอนนี้มันไล่ผมแล้ว ว้า มันพยายามจะฆ่าผม เอ้ย ประตูเปิดแล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว หนีแล้วจ้า หนีแล้วจ้า หนีแล้วจ้าอ๋อเอามันฆ่าผมได้ไงอะว่าแล้วสีดำต้องเป็น <laughs> โอ้ my god โอเคนะครับนะ ก็สำหรับเกม Among Us นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ ก็ชอบกันหรือเปล่านะครับนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะครับสำหรับผมนะครับนะ โอ้ไม่น่าเลยอะเมื่อกี้โดนไอ้ดำฆ่า แม่ไอ้ดำเป็น imposter ท่านผู้ชมรอบสุดท้าย <laughs> เฮ้ยไปกด report ไม่ทันนะครับนะใช่มันล็อกประตูห้องไว้อะผมก็เลยออกไม่ได้อะทำไงได้นะครับนะ ก็ ถ้าใครจะเล่นนะครับนะก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับใน Steam นะครับนะไปซื้อนะครับหมายถึงซื้อนะ ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับนะใน Steam นะครับนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะ ส่วน ไอ้กดไลค์กดแชร์อะไรเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่พูดแล้วแหละนะครับนะ ผมจะปิดคลิปแบบปกติปกติเลยจะดีที่สุดนะเพราะว่ากดไลค์กดแชร์อะไรผมคิดผมไม่พูดแล้วแหละผมว่านะ เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับนะผมเลย ขอจบแบบสั้นๆดีกว่านะ นะครับนะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ